สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูของนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีหอม โอ้โห กินได้ทั้งปีเลย อันนี้มะเขือ นี่สองถุง นี่ข้างในนี้ก็จะเป็นอะไร อันนี้คืออะไรไม่รู้ แต่ที่รู้นี่คือมะนาว เยอะมาก โอ้โห คือแบบมันจะเยอะขนาดไหนเนี่ย นี่ มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ก็ประมาณ 10 นะคะ รวมๆ อันนี้ไม่นับ นี่ มีแบบ วันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ กระเทียม นี่คืออะไร มะเขือใหญ่เหรอ มะเขือปะ มะเขืออีกสายพันธุ์หนึ่ง ไม่รู้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ก็คือน่าจะมะเขือ จบไปเพียงเท่านี้กับการรีวิวของที่อยู่ในศรีสะเกษนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ